เรื่องราวนี้นะครับชีวิตของคุณลุงคนหนึ่งนะฮะที่รักลูกชายคนนี้เป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ
แต่ว่าถูกลูกชายนี่กระทำอย่างโอ้โหที่เรียกว่าเนี่ย จะใช้คำว่าเป็นลูกทรพีเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าพ่อต้องหนีกระเซาะกระเซิงออกมาจากที่บ้านเนี่ยเพราะถูกลูกเนี่ยซ้อมทำร้ายบังคับเอาเงินพ่อไปใช้หมดไม่พอทำร้ายพ่อนะครับ เงินพ่อที่หลังเกษียณเนี่ยมีอยู่เจ็ดล้านเนี่ยใช้หมดเกลี้ยงเลยนะ พ่อไม่ได้ใช้ลูกชายใช้นะครับและสุดท้ายเนี่ยทำร้ายร่างกายพ่อนะฮะ จนพ่อเนี่ยทนอยู่ที่บ้านไม่ไหวฮะต้องหนีออกมาอยู่บ้านเพื่อน นี่นะฮะแล้วก็พาไปร้องกับทางสายไหมต้องรอด พาไปแจ้งความตำรวจ ที่จริงพ่อบอกว่าเนี่ยไม่อยากจะแจ้งความดำเนินคดีกับลูกเพราะตัวเองยังรักลูกชายคนนี้มากนะฮะ คุณเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดพร้อมทีมงานเดินทางไปที่วัดผาสุกมณีจักรช่วยเหลือนายอัมพลอายุหกสิบสี่ซึ่งก็มีอาการป่วยด้วยนะครับเป็นเส้นเลือดสมองตีบนะฮะ แล้วก็พาคุณลุงอัมพลเนี่ยกลับบ้านแถวย่านหทัยราษฎร์เขตมีนบุรี หลังจากที่เพื่อนบ้านเนี่ยพาหนีออกมาจากบ้าน มาซ่อนตัวอยู่แถวเมืองทองธานีที่นนทบุรีเนื่องจากถูกลูกชายข่มขู่และทำร้ายร่างกายลุงอัมพลเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อสามวันที่ผ่านมาได้ถูกลูกชาย ชื่อในบอลอายุสามสิบสามฮะ ไม่มีอาชีพไม่มีงานการทำ
ล่าสุด ยืมเงินคนอื่น
นะฮะ ได้เอาขวดเนี่ยทุบตีทำร้ายจนกระทั่งตัวเองเนี่ยทนไม่ไหวออกมาขอความช่วยเหลือกับทางเพื่อนบ้าน
หาเงินมา แล้วพอเราหามาไม่ได้
สาเหตุที่ถูกทำร้ายเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลุงอัมพลเนี่ย
ทำอะไรกับเราบ้าง
คือเกษียณแล้วก็ได้เงินนะฮะมีเงินเจ็ดล้าน
ทำร้ายเราใช่ไหมฮะ
ก็ถูกลูกชายเอาเงินเนี่ยไปใช้จ่ายจนหมดเอาไปแต่งรถไปเล่นพนันไปเสพยาเสพติดพอเงินหมดก็มาบังคับให้พ่อไปยืมเงินญาติพอพ่อปฏิเสธก็ถูกนายบอลเนี่ยโมโหลงมือทำร้ายร่างกาย
ทางนี้ช่วย
ยอมรับตอนนี้รู้สึกกลัวลูกชายเป็นอย่างยิ่งแต่ขอไม่ดำเนินคดีเพราะยังรักลูกอยู่เอาเดี๋ยวลองฟังพ่อเนี่ย
ล่าสุดในลูกบังคับให้เราไปยืมเงินคนอื่นมาป่ะครับ
เขาบอกให้ออกไปหาเงินมา
ให้ไปหาเงินมา แล้วพอเราหามาไม่ได้ เขาทำอะไรกับเรามั่งครับ
เขาก็โมโห
เขาโมโห แล้วก็ทำร้ายเราใช่ไหมฮะ
ใช่
ใจเย็นคุณลุงใจเย็น เขาให้ให้บังคับให้เราไปหาเงินเท่าไหร่คุณลุงครับผม ตอนนี้อยากจะให้ทางนี้ช่วยเหลืออะไรบ้างครับคุณลุงครับ
ช่วยพาเขาไปหาหมอ
อยากกลับบ้าน อยากกลับบ้านใช่ไหมฮะ
ไม่อยาก
ไปหาหมอ
จะไปหาหมอ
ไปหาหมอนะลุงนะ
อืม เราจะเราจะกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
กลัวไหมครับ
กลัวไหม กลัวอืม
ทนมานานแล้วใช่ไหมครับ
โดนมานานแล้วใช่ไหมลุง
ใช่ครับ
ล่าสุดในลูกให้เราไปยืมเงินคนอื่นมาป่ะครับ
นี่นะครับก็ นะฮะผู้เป็นพ่อนะครับ
ให้ออกไปหาเงิน
บอกว่าเนี่ยช่วยพาไปหาหมอหน่อย
ให้ไปหาเงินมา
แล้ว
ค่ะ
แล้วพอเราหามาไม่ได้
ก็แบบสะอื้นไห้ออกมานะครับ
อืม
ก็ ทางทีมงานสายไหมผู้สื่อข่าวแล้วก็ตำรวจนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
ทำร้ายเราใช่ไหม
ก็ได้พาคุณลุงอำพลเนี่ยไปที่บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยบ้านลุงเองเนี่ยที่ต้องหนีออกมาเนี่ยนะอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในซอยพระยาสุเรนยี่สิบเก้า อยู่แขวงบางชันเขตคลองสามวากรุงเทพนะครับ ตอนที่ไปเนี่ยไม่เจอใครอยู่ในบ้านแต่ว่ามีแผ่นกระดาษเนี่ยแปะอยู่ที่บริเวณประตูทางเข้าบ้านเขียนด้วยลายมือของลูกชาย เนี่ยฮะ บอกว่าพ่อครับ มาแล้วกดกริ่งนะครับเผื่อบอลไม่ตื่น
อืม
นี่นะอันนี้ลูกชายเขียนแปะไว้นะ จากนั้นสักพักหนึ่งครับในบอลลูกชายเนี่ยได้กลับเข้ามาที่บ้านนั่งแท็กซี่มานะฮะ พอเห็นทีมงานสายไหมเห็นผู้สื่อข่าวเห็นตำรวจเห็นเจ้าหน้าที่พมเนี่ยเดินมาละ ลงมาจากแท็กซี่คนนู้นนะฮะที่เราเบลอไว้นะ ยกมือไหว้ขอโทษพ่อยอมรับผิดต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะ ยอมรับว่าตัวเองทำร้ายพ่อจริงอ้างบอกว่าเป็นความเครียดสะสม ยอมรับว่าสองสัปดาห์ก่อนตัวเองเสพยาไอซ์ซึ่งไปซื้อมาจากเพื่อนเนี่ยนะเอามาเสพก็เลยทำให้ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ ยืนยันว่าหลังจากนี้ตัวเองจะไม่ทำร้ายพ่ออีกเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
น้องบอลจ๋า น้องบอลได้ทำร้ายคุณพ่อปะ
ก็มี มีบ้างครับ เวลาทะเลาะกัน อะไรเงี้ย
แล้วทำร้ายมาหลายครั้งยังครับ
ก็ทะเลาะกันบ่อยครับ
ล่าสุดนี้ทำเมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อ เมื่อวาน สองสาม วันก่อนครับ
ใช้ใช้มืออย่างเดียวหรือว่ามีใช้ขวดตีคุณพ่อ
ไม่ไม่เคย ไม่เคย
ใช้ขวดด้วยป่ะ
ไม่เคย
แต่ใช้มืออย่างเดียวเหรอ
ครับ ก็ ใช่ครับ
รู้ไหมเราเราทำเกินเกินเหตุมากเลยเรารู้ใช่ไหม
ครับ
ถึงขนาดพ่อเนี่ยต้อง ต้องหนีไปขอความช่วยเหลือ
ครับ
เอายังไงดีให้ดำเนินคดีให้เราไปอยู่ในเรือนจำก่อนไหม
ไม่อยากไปครับอยาก
อ่าแล้วไม่อยากไปแล้วมึงทำร้ายพ่อแล้วให้ทำยังไง
โอ้ ผมก็ตื่นมาอาบน้ำ อาบอะไรให้พ่อ แต่ว่าความเครียดมันเยอะเกิน มันแบกไม่ไหว
เขาพี่รู้ คือความเครียดรู้แต่ว่าเราไม่ใช่ทำร้ายพ่อไงดูดิทำร้ายขนาดเนี้ย
คือเราคุยกันไม่รู้เรื่อง อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เป็น Bipolar
เองคุยว่าอะไรคุยว่าอะไรไม่รู้เรื่องล่าสุดคุยว่าอะไร
คุยเรื่องหนี้ คุยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้พ่อไปหาเงินมา
ไม่ ๆ คือ ผ ผมอะหา
พ่อก็เลยบอกว่าเองไปเอารถไปขายถูกไหม
ใช่
ก็เลยโมโห
ไม่ใช่ ๆ ผมเครียดเรื่องเงินที่เหลือที่จะต้องหา ต้องหา อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่าแล้วย้อนกลับไปที่ไอ้เงินเจ็ดล้านที่พ่อได้มาเราเอาไปใช้อะไรวะ
อ๋อ อาแปะเขาแบ่ง แบ่งให้ แบ่งให้แต่ละเดือน
เดือนละกี่บาท
เดือนละสองหมื่น
นี่นะครับ
ครับ
คือเรื่องเงินเจ็ดล้านของพ่อเนี่ยนายบอลยืนยันบอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนดูแลเงินจำนวนดังกล่าวนะฮะก่อนหน้านี้พ่อได้นำเงินก้อนดังกล่าวเนี่ยไปให้ผู้เป็นญาติเนี่ยดูแลแทนและญาติคนดังกล่าวก็จะมีการ ทยอยให้เดือนละ สองหมื่น นะฮะหมายถึงให้นายบอลใช้เดือนละ สองหมื่น แต่ก็ยอมรับว่ามีการขอเพิ่ม นะฮะเนื่องจากว่าเงินมันก็ไม่พอใช้เพราะว่าต้องพาพ่อไปหาหมอรวมทั้งตัวเองก็ต้องรักษาอาการทางจิตเวชของตัวเองด้วยอ่าในอ้างป่วยจิตเวชนะ
อืม
ตำรวจบางชันให้ข้อมูลบอกว่าหลังจากนี้จะมีการพาตัวในบอลเนี่ยไปตรวจหาสารเสพติดหากพบสารเสพติดก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายและมีการสอบสวนเพิ่มเติมรวมถึงลงบันทึกประจำวันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนเรื่องว่าเข้าข่ายทำร้ายร่างกายบุพการีหรือไม่ ขอดูรายละเอียดข้อกฎหมายอีกทีแม้ว่าผู้เป็นพ่อคือนายอำพลเนี่ยจะไม่เอาความก็ตาม ผู้สื่อข่าวได้กล้องวงจรปิดนะวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ผู้เป็นพ่อฮะลุงอำพลเนี่ยสวมเสื้อแขนยาวสีครีมกางเกงขาสั้นเดินมาขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆกันนี่นะเนื่องจากว่าถูกลูกชายทำร้าย นี่นะฮะ โดยเพื่อนบ้านเนี่ยนางสาวแก้วอายุ สี่สิบสอง ปี ได้บอกว่าช่วงเวลาตอนประมาณ แปดโมงวันดังกล่าวตัวเองนั่งเล่นอยู่ในบ้านลุงอำพลก็เดินมาขอความช่วยเหลือพร้อมกับร้องไห้ยกมือไหว้นะขอความช่วยเหลือในสภาพเนี่ยมีเลือดออกมีรอยช้ำเต็มตัวเลยก็เลยถามลุงอำพลบอกว่าเนี่ย ถูกลูกลูกชายทำร้ายหรือเปล่าเนี่ย ลุงอำพลก็บอกว่าใช่นะฮะจากนั้นเพื่อนบ้านที่ชื่อคุณแก้วก็พาลุงอำพลเนี่ยหลบเข้ามาในบ้านแล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยและตำรวจให้มาตรวจสอบนะครับสำหรับพฤติกรรมของนายบอลซึ่งเป็นลูกชายของลุงอำพลเนี่ยนะครับเพื่อนบ้านบอกก็ไม่ได้เห็นกับตานะแต่ก็ทราบดีว่าเนี่ยคือในหมู่บ้านก็ทราบดีว่านายบอลเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนนะฮะแล้วก็มักจะทำร้ายร่างกายพ่อแม่และแฟนสาวเป็นประจำอีกทั้งมักจะพากลุ่มเพื่อนที่ขับรถซิ่งมามั่วสุมที่บ้านนะฮะ ล่าสุดทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้พูดคุยกับลุงอำพลเจ้าตัวยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เข้าสู่โครงการคุ้มครองชั่วคราว โดยได้มีการนำตัวลุงอำพลไปตรวจร่างกายก่อนจะนำตัวเนี่ยไปที่ศูนย์พัฒนาการจัดการสวัสดิสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ ของกระทรวงพม.ต่อไป
ครับ
ก็เป็นความชอกช้ำระกำใจนะฮะที่
อืม
ในวัยเกษียณต้องมาเผชิญกับ คนใกล้ตัวที่รักที่สุดก็คือลูกเนี่ยทำร้ายทั้งร่างกายทั้งจิตใจทั้งทรัพย์สินเงินทองนี่นะฮะ
ครับ